นะครับ
ที่ยิ่งใหญ่ใหญ่ยิ่งเลยนะครับพรุ่งนี้นะครับ
ครับผม ขอบคุณคณะศิษยานุศิษย์ นะครับวัดมะเกลือจอมทอง นะครับทีมงานลูกหลวงพ่อนรงค์ทุกคน นะครับอาจจะเหน็ดเหนื่อยกันสักนิดหนึ่ง นะครับพรุ่งนี้เราจะเหนื่อยกว่านี้ นะครับเพื่อการอัญเชิญองค์หลวงพ่อ นะครับเพื่อให้พี่น้องได้กราบไหว้สักการะ นะครับเป็นประเพณีที่ดีครับที่ลูกหลานได้สืบต่อ ก็ขอบพระคุณครับ ทุกกำลังแรงใจ นะครับของบรรดาพี่น้องหรือว่าสปอนเซอร์ ผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนกันอย่างเป็นทางการ นะครับเดินทางมาเป็นกำลังใจให้กันหรือบางท่านก็ ช่วยนะครับให้ความอนุเคราะห์สตุ้งสตางค์มาร่วมกับขบวนและพรุ่งนี้ครับยังมีโรงทานอีกมากมาย นะครับขอบคุณทางด้านไฟบอลลูน นะครับ ที่นำมาช่วยให้ความอนุเคราะห์กันนะครับพี่ชัยบอลลูนนี่ครับก็เป็นสิ่งดีๆครับ ชมกันต่อครับจากทีมงาน
ลูกพ่อพระศิวะมหาเทพครับเป็นคณะที่หกไม้ที่สองครับ
เก่งตัวเลยนะ นั่งยัดแน่นเลยเข้าทีเดียว ซ้าย ขวาไปทีเดียวอาร์มเป็นไงอาร์ม ไปส่งเลยเดี๋ยวไปส่ง ซ้าย ขวาไปทีเดียว เดี๋ยวแป๊บนึงเต๋ เต๋ส่งได้ ซ้าย ขวา ไปยืนตึง ย่อเหยียบหนึ่ง ยกเหยียบสองไปทีเดียวสวยส่งซ้าย เมนขวาเมนขึ้นไป เอาไงจับหนึ่ง จับสอง ค้ำ หนึ่ง ค้ำสองข้างโรยหนึ่งสองสามพลิก เดี๋ยวโอเค วิ่งมา ค่อยๆมาเบียดหนึ่งสองสามพอหยุด เมนนั่งมาเก่งตัวด้วยรับเลย เก็บ หนึ่งเก็บสองเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หน้าขาทีเดียวมาทีเดียวนะ หนึ่งสองหลังสามบีบนิดนึงเตะมา เก็บนี่
ห้าชั้นนะครับเหยียบหัวตัวสามดึงบานกับลูกพ่อพระศิวะนะครับ
สวยงามครับ
ผ่านพ้นไปหกคณะ